โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงคิวของน้อง Keera แล้วนะครับสำหรับการปรับ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการถูก buff นะ และนี่เป็นเพียงการทดลอง buff เท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับดูผิวเผินว่าอาจจะเป็นการปรับที่ไม่ได้มีมีผลอะไรมากเลยนะครับ แต่เราไปดูคลิปก่อนสำหรับการปรับครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับใน skill ที่สองของน้อง Keera นะครับ ที่จะลด cooldown มาเหลือแค่ แปด วิ ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากการปรับครั้งนี้ให้ดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีผลอะไรมากเลย เพราะว่าเราใช้ ulti ไล่นะ หลังเราทำงาน ulti เสร็จเนี่ย skill สองมันก็รีอยู่แล้ว เออ มันก็ใช้ได้อีกรอบนะ ซึ่งอาจจะลดปัญหาในเรื่องของ เฮ้ย โอ้โห เหลือเหลืออีกแค่หนึ่งวิเองอะไรประมาณนี้นะครับ เออ แบบ skill ไม่ทันนะครับ จากเดิมปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มนับจาก สิบ แล้วก็ถอยหลังมา ตอนนี้ก็จะเป็น แปด นะครับ ก็ถือว่ามีความจำเป็นอยู่สำหรับการปรับครั้งนี้นะ ถ้าคนมองข้ามก็มองข้ามไปเลยนะครับ เออ ที่สำคัญคือมันอยู่ในช่วงทดลองไงและในภายภาคหน้านะครับฮีโร่ที่เล่นง่ายๆเนี่ยนะระวังให้ดีนะครับอาจจะถูกปรับให้เล่นยากขึ้น ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงถ้า Keera ulti ของ Keera เนี่ยต้องใช้ skill โดนศัตรูเท่านั้นนะครับถึงจะมีการรี skill ที่สองนะอันนี้ก็จะเป็นเพียงตัวอย่างนะครับแต่อาจจะปรับจริงก็ได้ก็มารอดูกันนะครับถ้าลองดูดีๆใน RoV ก็มีหลายตัวเหมือนกัน <laughs> ที่ damage โกงเกินไปแต่ว่าโอ้โหเล่นโคตรง่ายเลยไวโอเลตแบทแมนที่โอ้โห damage ล้วงแป๊บเดียวก็ตายเออไวโอเลตกิ้งยิงสองทีตาย เฮ้ย แต่ว่าคลิกซี่นี่มันยังไงเนี่ย อืม ก็สมดุลเนาะ เออ สมดุลก็สมดุลนะคลิกซี่ โอเค ข้อมูลวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเขาก็อยากให้เกมมันสมดุล ซึ่งวันนี้ก็อาจจะอ้างอิงมาจากเกมต้นฉบับอีกทีก็ได้นะครับ ก็เป็นเกม เอช โอ เค นั่นเอง โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วย Keera ปรับใหม่นะครับ โอ้พูดซะยาวเลย โดยสรุปนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Keera จาก สิบ วิเหลือ แปด วิแล้วนะครับ โอเค ทุกวินาทีมีค่านะครับ ก็จะเป็นเกม RoV เลย ก็อาจจะลดปัญหาในเรื่องของ skill ไม่ทัน โอ้โห cooldown ไม่ทันเหลือหนึ่งวิ skill ที่สองต้องหลบได้ ต้องอ่าต้องรอดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีอัตราในการรอดมากขึ้นนะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับด้วย Keera ปรับใหม่ประมาณนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย